โดนัลด์ทรัมป์ค่ะวางแผนจัดพิธีสาบานตนครั้งที่สองอย่างหรูหราค่ะเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเองแต่ต้องเปลี่ยนแผนเพราะอากาศหนาวเย็นจัดในวอชิงตันพิธีที่จะจัดที่ลานกว้างเดอะมอลล์ค่ะต้องย้ายไปจัดในโถงกลมของอาคารรัฐสภาแทนค่ะและผู้ชมกว่า สองแสนสองหมื่น คนจะได้ดูผ่านจอใหญ่ในสนามกีฬาสามารถรองรับได้แค่ สองหมื่น คนค่ะเดิมทีพิธีนี้จะมีขบวนพาเหรดและการแสดงจากนักร้องคันทรีชื่อดังคารีอันเดอร์วูดที่จะร้องเพลง America the Beautiful แต่แผนนี้ต้องปรับเปลี่ยนในนาทีสุดท้ายหลังจากที่เตรียมงานหลายเดือนค่ะโดนัลด์ทรัมป์เผยค่ะว่าเขาจะไปร่วมงานที่ Capital One Arena หลังจากพิธีสาบานตนและทุกกิจกรรมอื่นๆยังคงดำเนินต่อไปรวมถึงงานเลี้ยงประธานาธิบดีสามงานในเย็นวันจันทร์ทรัมป์ยังกล่าวบนโซเชียลของตัวเองด้วยค่ะว่านี่จะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะสำหรับผู้ชมทางโทรทัศน์จำนวนมากค่ะอย่างไรก็ตามค่ะยังมีความไม่พอใจเพิ่มเติมเมื่อธงทั้งหลายถูกลดครึ่งเสาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของจิมมี่คาร์เตอร์แต่ทรัมป์ก็ยังสามารถทำให้ธงที่รัฐสภาถูกชักขึ้นในวันนั้นได้ค่ะและหลายผู้ว่าการรัฐจากพรรครีพับลิกันก็เลือกที่จะยกเว้นการปฏิบัตินี้ในรัฐของตนเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีคนใหม่ค่ะโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้มองพิธีสาบานตนเป็นแค่การจัดงานตามธรรมเนียมทั่วไปเพราะเขามีเรื่องต้องแก้แค้นหลังจากที่ในปี สองพันสิบเจ็ด ภาพถ่ายพิธีสาบานตนของเขาแสดงให้เห็นฝูงชนที่บางตาบนเดอะมอลล์ซึ่งมีจำนวนเพียงหนึ่งในสามของผู้ชมระหว่างการสาบานตนของบารักโอบามาในปี สองพันเก้า ค่ะที่มีผู้ชมมากถึง แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านคนนอกจากนี้ค่ะเขายังประสบปัญหาหนักในการจัดหานักดนตรีชื่อดังมาร่วมงานเพราะสถาบันการเมืองในขณะนั้นหันหลังให้เขาค่ะแต่ตอนนี้ค่ะทรัมป์ได้ฟื้นฟูพรรคของเขาและยังยืนยันถึงความนิยมในตัวเขาอีกครั้งจึงไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะและต้องเข้าร่วมการเฉลิมฉลองครั้งนี้เพื่อสะท้อนสถานะใหม่ของตัวเองโดนัลด์ทรัมป์และคณะกรรมการจัดงานพิธีสาบานตนได้ระดมทุนมากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจากบริษัทต่างๆและผู้บริจาคที่ร่ำรวยค่ะตามข้อมูลจาก Wall Street Journal ซึ่งสูงกว่าจำนวนเงินที่ระดมได้ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่มีเพียง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังเป็นจำนวนเงินที่มากที่สุดที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของการจัดพิธีสาบานตนประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้บริจาคหลายคนถึงกับกล่าวว่าจะพลาดโอกาสจึงยอมเซ็นเช็คเพื่อที่จะติดอยู่ในรายชื่อรอเนื่องจากคณะกรรมการได้จัดเต็มทุกที่นั่งที่ต้องชำระเงินค่ะกลุ่มธุรกิจใหญ่และผู้นำในวงการเทคโนโลยีได้ร่วมบริจาคคนละ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ขณะที่นักธุรกิจในวงการคริปโตเคอเรนซีก็เข้าร่วมบริจาคด้วย โดยจัดงานบอนคริปโต ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีคริปโตคนแรกค่ะ ธุรกิจเช่น McDonald's Delta Airlines และ Johnson and Johnson ซึ่งไม่เคยบริจาคในพิธีสาบานตนมาก่อน ก็เข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ โดยเงินส่วนเกินจากการระดมทุนทั้งหมดจะถูกนำไปใช้ในโครงการจัดตั้งห้องสมุดประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ในอนาคต เพื่อบันทึกประวัติการดำรงตำแหน่งของเขาค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.